ก่อนอื่นเลย ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย คือแบบ คือดู Promised Neverland ตอนสิบสองจบแล้วกูอยากจะทุบโต๊ะมาก ไอ้เหี้ย คือแบบ มึงทำอะไรลงไปวะ มึงพยายามจะเปลี่ยนแปลงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงพยายามจะบอกว่าเออสิ่งที่มึงทำเนี่ย โอ้ มันรู้สึกดีมากเลยเหี้ยมันเจ๋งมันว้าวมากโหยสัตว์ คือแบบ ไม่ไหวจริงๆอ่ะ คืออ่ะ ก็สวัสดีรักสวัสดีกับทุกคนด้วยนะฮะอยู่กับผม Amasura เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกแล้วเช่นเคย ในครั้งนี้เราไม่ได้จะมารีวิวอนิเมะหรือแนะนำอนิเมะหรือมาทำอะไรที่แบบว่ามันดูมีหลักการมาก เพราะว่าคลิปนี้ผมพูดจริงๆว่ามันไม่ใช่รีวิวอ่ะ มันคือการด่า Promised Neverland เลยก็ว่าได้ คือผม ตั้ง argument กับตัวเองไว้ก่อนเลยว่าผมมีจุดยืนนะว่าผมเนี่ยเป็นฝ่ายที่อยู่ฝั่งที่เกลียด Promised Neverland ผมไม่ได้เกลียดตามกระแสที่ตรงที่ว่าคนหลายคนเนี่ยมองว่าการตัด pacing ของ Promised Neverland เพียงอย่างเดียวมันคือจุดปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของ Promised Neverland อ่ะใช่ตรงนั้นมันอาจจะใช่อยู่ แต่ผมมองหลากหลายปัจจัยของการที่แบบว่า Promised Neverland ทำไมถึงกลายเป็นอนิเมะที่แย่ที่สุดและเป็นอนิเมะขยะที่ใครหลายคนเนี่ยผิดหวังแล้วก็รู้สึกเหมือนโดนขับไล่ออกจากอนิเมะเรื่องนี้กันเยอะมากพอสมควร รวมถึงกระแสของต่างประเทศเองก็มีการบอยคอตตัวของ Promised Neverland ด้วยเหมือนกัน แต่บอยคอตที่ว่านี่คือแบบรุมกันประณามหรือว่าด่าตัวของ Promised Neverland กันยับเยินเลยนะจริงๆ คือผมว่าผมด่าน้อยมาก เพราะถ้าไปดูทางฝั่งของกระแสหรือเทรนต่างประเทศเนี่ยเขาด่ากันแบบกะจะไม่ให้ Promised Neverland ได้ผุดได้เกิดกันเลยทีเดียว คือกะเอาตีนขยี้จมดินอะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละประมาณนั้นนะฮะ อ่ะ ถามว่าทำไมผมถึงเกลียด Promised Neverland คลิปนี้ผมมีคำตอบให้ แล้วต้องขอเตือนไว้ก่อนว่าคลิปนี้มีแต่คำหยาบล้วนๆนะ ไม่มีแบบหลักการหรืออะไรเลย เพราะว่ามันเป็นความรู้สึกและส่วนตัวล้วนที่ผมอยากจะระบายออกไปกับตัวของ Promised Neverland ในภาคสอง เพราะเนื่องจาก ผมเป็นฝั่งที่อ่านมังงะของ Promised Neverland จบแล้วนะฮะ และส่วนหนึ่งผมก็ชอบในการดำเนินเรื่องของตัวของมังงะด้วย เพราะว่าในมังงะมันมีทั้งความตื่นเต้น เรื่องราวกิมมิคของการไล่ล่าเข่นฆ่า บันไดอารมณ์ที่มันแบบว่ามีการสร้าง dynamic world building ที่มีความหลากหลาย ไอเดียของตัวละคร แล้วก็การเชื่อมโยงเชื่อมต่อที่มันมีความสมเหตุสมผล ถึงแม้ว่าหลังๆมันอาจจะดูแบบว่าหลุดโลกแฟนตาซีเยอะแยะเกินไป แต่นั่นก็คือตัวของ Promised Neverland นะฮะ ถึงแม้ว่าไอตัวผู้กำกับของอนิเมะเองเนี่ยจะมองว่าไอตรงที่อนิเมะ Promised Neverland หรือว่า ไอมังงะของ Promised Neverland ใส่มาเนี่ยมันรกจนเกินไป จนทำให้ซีรีส์เนี่ยมันจะดูเลอะเทอะ แล้วมันดูแบบว่าวุ่นวายมากจนเกินเหตุ และแน่นอนการที่เขาตัดเรื่องราวของโกลดี้พอนเรื่องราวของยูโกะหรือแม้แต่ตัวโอลิเวอร์หรือพวกตัวละครที่อยู่ในฉากของโกลดี้พอนหรือแม้แต่เรื่องราวของการต่อสู้กับควีนเพื่อ การแย่งชิงราชบัลลังก์อะไรประมาณเนี้ยเขามองว่ามันดูเพ้อเจ้อเลอะเทอะแล้วมันดูไม่สมเหตุสมผลจนทำให้มันหลุดธีมของความเป็น แนวเอาชีวิตรอดของเหล่าเด็กๆที่หลุดออกมาจากฟาร์มเกสฟิลด์นะฮะแต่มึงลืมไปอย่างหนึ่งว่า Promised Neverland มันเป็นเรื่องราวที่พยายามจะสะท้อนมุมมองของความเป็นเด็กที่อยากจะเอาชีวิตรอดในโลกแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยยักษ์มากมายและถ้ามึงพยายามจะสร้างโลกที่แบบว่ามีแต่ยักษ์กับมนุษย์ที่มีความสัมพันธ์และผูกพันกันเพียงอย่างเดียวจนลืมเรื่องราวของการไล่ล่าในภาคแรกไปสุดท้ายแล้วผลสรุปเป็นไงล่ะไอสัตว์มันก็ออกมาเป็นอย่างนี้ไง มันก็ออกมาเป็นตรงที่ว่า เหมือนเราแบบมีอาหารที่แบบว่ามีคนให้สูตรเรามาเขาทำมาประมาณสิบสามปีเราจะมาเปลี่ยนภายในปีเดียวเนี่ยตลกแดกเหรอไอ้เหี้ยคือแบบ มึงเก่งมาจากไหนอะกูถามจริงโปรดิวเซอร์ คือแบบกล้าพูดออกมาได้ยังไงอะว่า ฉันจะสามารถสร้างอนิเมะ original ที่แบบว่าไม่ตามฉบับมังงะของ Promised Neverland ที่มันทำได้ดีอยู่แล้วแค่มันอาจจะเสียในตอนจบแค่นั้นแต่ตอนจบผมว่ามันไม่ได้แย่มันก็แค่ธรรมดาแล้วมันก็เป็นเหมือนในตัวอนิเมะเลยแต่อย่างน้อยในมังงะมันมีการพยายามจะสร้างอารมณ์ความดราม่าและจุด epic และสร้าง impact ให้กับคนดูเว้ย แต่ในตัวของอนิเมะไม่มีเหี้ยอะไรเลยแล้วแม่งยังเสือกตัดยับและแม่งเสือกผิดคำพูดตัวเองอีกอะมันเลยเป็นอะไรที่น่าโมโหมากคือแบบ ตอนแรกบอกไม่อยากจะทำตามมังงะแต่สุดท้ายก็กลับมาลอกมังงะเฉยอะคือถามจริงคิดคิดอะไรอยู่อะเออถามจริงนะคือแบบพยายามจะสร้าง Promised Neverland เป็นอะไรอะจะเป็นแค่เรื่องราวของการเอาชีวิตรอดทั้งที่ไอเดียของเรื่องตอนแรกมันก็ไม่ได้มีแค่นั้นหรือเปล่า มันมีเรื่องราวของการที่แบบว่าจะพูดถึงความสัมพันธ์ของตัวละคร character development ไอเดียต่างๆที่มันเชื่อมโยงกันที่มึงตัดออกไปทั้งหมดอะ เอาตรงๆนะไอ้ทั้งควีนไอ้ทั้งกำแพงทั้งเจ็ดไอ้ทั้ง เลวิสไอ้ทั้งยูโกะไอ้ทั้งพวกโอลิเวอร์โกลดี้พอนทุกอย่างไอเดียของ Promised Neverland มันเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันแต่มึงก็ยังเสือกไปตัดแล้วก็ทำให้ Promised Neverland กูกลายเป็นแบบนี้ กูก็เลยงงไงว่าไอ้เหี้ยสรุปแล้วมึงอยากจะสร้าง Promised Neverland เป็นอะไรกันแน่ถามจริงนะไอ้คนดูอนิเมะหลายๆคนที่ดูตอนจบอะ ผมขอถามอย่างหนึ่งว่ามีใครเข้าใจไหมเกี่ยวกับตัว Promised Neverland ในตอนจบถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อ่านมังงะมาเลย คุณจะมองเพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องราวของการข้ามไปยังโลกฝั่งนู้นให้ได้เฉยๆหรือเปล่าหรือคุณจะมองว่ามันเป็นเรื่องราวของการที่แบบว่าเด็กๆเนี่ยพยายามที่จะหาทางเอาชีวิตรอดในทั้งสองโลกหรือว่าสร้างความสัมพันธ์อะไรต่างๆนานาซึ่งถามจริงไอเดียหรือว่าบทสรุปที่มันใหญ่มาตั้งแต่แรกเนี่ยแล้วมาขยายให้มันเล็กขนาดเนี้ยเท่ารูมดเนี่ยถามจริงเหอะจะมีใครบ้างที่จะพอใจกับตอนจบที่ทำออกมาฮะ สัญญามันก็บอกมาตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่ามันไม่ work ไม่ work ก็ไม่เลิกทำเป็นไงล่ะดั้งด้นทำมาสุดท้ายเละเทะ คนก็ด่ากัน คนก็แห่มาประณามบางคนก็กดคะแนนยับ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อย เอ็ม เอ แอล ก็พาลงไปห้าแล้ว จะเหลืออะไรบ้างอะตอนนี้ Promised Neverland อะได้เกิดบ้างไหมถามจริง ภาคต่อก็ไม่คงไม่มีสิทธิ์แล้วมั้งแผ่น Blu-ray ก็ขายไม่ออก เออ เยี่ยมจริงๆ สุดยอด ปวดหัวสุดๆเลยคือแบบ ไม่รู้อะผมเป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่าผมยังมอง Promised Neverland ว่าผมรู้สึกว่ามีความคาดหวังกับซีรีส์ถึงแม้ว่าผมจะรู้สัญญามาตั้งแต่ตอนที่สามแล้ว จริงๆผมสามารถ drop Promised Neverland ตั้งแต่ตอนที่สามได้เลยเพราะว่า ผมรู้เลยว่าตอนจบอะมันต้องออกมาเป็นในสภาพแบบเนี้ย แต่ผมก็ยังทนนะว่าผมยังคงมีความหวังกับทีมงานว่าเขาอะจะปรับเปลี่ยนอะไร แต่ไอ้พวกบอร์ดบริหารส้นตีนน่ะแม่งเสือกพยายามที่จะสร้าง Promised Neverland เป็นเพียงแค่แนวการชีวิตรอด ในขณะที่ฝั่งของ CloverWorks อ่ะผมไม่ขอโทษ CloverWorks เพราะว่า CloverWorks เนี่ยหลายคนอาจจะไปประณาม CloverWorks ในเรื่องราวของการที่ว่างาน production ของ CloverWorks เนี่ยมันต่ำแล้วมันก็ดูแย่กว่าตัวของ Wonder Egg Priority หรือว่าตัวของ Horimiya แต่จริงๆผมว่า CloverWorks เขาพยายามทำดีที่สุดแล้ว ส่วนหนึ่งผมว่าคิดว่า CloverWorks อ่ะโดนยัดเงินมาแล้วก็โดนสั่งให้ทำ Promised Neverland ด้วยทั้งที่จริงๆ CloverWorks อาจจะยังไม่อยากทำต่อก็ได้ แต่ว่าเพราะว่าไอ้บอร์ดบริหารเหี้ยเนี่ย มันเสือกประกาศ Promised Neverland ออกไปแล้วมันก็ให้ CloverWorks เป็นคนรับผิดชอบต่อไง ก็เลยกลายเป็นว่า CloverWorks ก็ต้องรับหน้าแทนไอ้พวกเวรที่มันอยู่ด้านบนน่ะ แล้วสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือ CloverWorks ก็เลยโดนหนักกว่าไอ้พวกเบื้องบน เพราะคนส่วนใหญ่มักจะไปมองเพียงแค่ภาพภายนอกเพียงแค่ว่า CloverWorks ทำออกมาไม่ดี CloverWorks กากแค่นั้น โดยที่คนไม่ได้มองถึงเรื่องราวของวงการธุรกิจภายในที่แบบว่ามันมีไอ้พวกโปรดิวเซอร์ด้านบนที่มันตัดสินใจให้ Promised Neverland เนี่ยจบลงแบบนี้ ซึ่งผมมองลึกไปกว่านั้นว่าผมไม่ได้มองว่า CloverWorks แย่ ซึ่งไอตัวงานแอนิเมชันของ CloverWorks อ่ะมันอาจจะมี drop บ้าง มีแย่บ้างในบางส่วน แต่จุดที่มันดีเลยมันก็มี มันไม่ใช่แย่เสมอไป การกำกับการดึงซีนอารมณ์ ยังถือว่าคงโอเค และยังคงมีความเป็น Promised Neverland ในภาคแรกอยู่ แค่เนื้อเรื่องมันห่วย แล้วมันไม่มีใครแคร์แค่นั้นแหละ แล้วถามจริงเหอะ pacing มึงจะรีบไปตายที่ไหนวะไอสัตว์ คือรีบตัดซะจนแบบว่าไม่เหลือความเป็น Promised Neverland ที่แบบว่าเราลุ้นระทึกอะไรต่อไปแล้ว เราเพียงแค่ดูให้แม่งว่าแม่งจบจบสักทีอ่ะ เออพอกันสักทีกับฝันร้ายที่กูจะต้องทนกับ Promised Neverland เหี้ยเนี่ย เอาซะกูลืมภาคแรกไปเลยเว้ยว่าไอ้เหี้ยภาคแรกคือเรื่องราวของการ สร้างความลุ้นระทึกของการที่แบบว่าเด็กๆต้องเอาตัวรอดจากฟาร์ม แล้วแบบว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อ มีความสัมพันธ์ต่างๆนานาที่มันลึกซึ้งมากมายกว่านี้ แต่กลายเป็นว่าไอ้ภาคสองมันเหี้ยอะไรครับ มันก็แค่เป็นการเรื่องราวของเด็กเอาชีวิตรอด แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องราวของการทำสงคราม เรื่องราวของสัญญา เรื่องราวของการขยายไอเดียที่มันน่าสนใจในภาคแรกเลย แล้วมันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่คนเขียนบท อันนี้คุณอาจจะไม่รู้แต่มันเป็นข่าววงในอีกทีหนึ่งซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวลือหรือเปล่า แต่มีข่าวลือจากฝั่งต่างประเทศนิดหน่อยที่ผมไปแอบอ่านมาแล้วผมเจอว่า เขาเนี่ยถอนตัวออกจากการเขียนบทของ The Promised Neverland ซีซั่นสอง จริงๆ ตอนแรกผมก็ยังงงอยู่ เฮ้ย เอาจริงเหรอ แสดงว่าผมว่างาน production ภายในของ CloverWorks ส่วนหนึ่งอะก็น่าจะมีปัญหาด้วย แต่ผมไม่แน่ใจอย่าเพิ่งปักข่าวเชื่อ ลองไปตามหาข่าวหลาย ๆ ที่ดู อันนี้ผมแค่ไปอ่านมาเจอในบอร์ดบอร์ดหนึ่งแค่นั้นนะ ก็ประมาณนั้น แล้วทีนี้ นอกจากเรื่องราวของการตัดสินใจผิดพลาด และการที่ผู้กำกับลืมไปด้วยอย่างหนึ่งว่าเรื่องราวของ Promised Neverland มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะฮะ ก็เลยอาจจะทำให้ Promised Neverland ในภาคที่สองเนี่ยมันค่อนข้างจะออกมาย่ำแย่พอสมควร แต่ฝ่ายโปรดิวเซอร์อาจจะลืมหนักกว่าตัวของผู้กำกับตรงที่ว่าเขาลืมว่า Promised Neverland เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร มันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องราวของการที่เด็กเอาชีวิตรอด แล้วก็มาจบลงที่ข้ามไปยังโลกอีกฝั่งแค่นั้น มันไม่ได้มีแค่นี้ ในมังงะของ Promised Neverland เว้ยเขาจะมีจุดที่มันบอกอยู่นะ ว่าทำไมเนี่ยไอ้พวกไอ้มันต้องทำอย่างนี้ หรือว่ามันมีเหตุผลอะไรที่มันเอาไปเชื่อมโยงกันในตอนจบได้ ไอเดียกับการเชื่อมโยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Goldie Pond หรือว่ากำแพงทั้งเจ็ดหรืออะไรที่ผมบอกไปในช่วงแรก มันมีจุดเชื่อมต่อกันตรงที่ว่า อ่ะ ถ้าคุณจำได้ในตอนหนึ่งที่แบบว่ามันจะเป็น shelter ใช่ป่ะ อันนี้จะเป็น spoil แล้วนะ เพราะว่าเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาฟังก็น่าจะดู Promised Neverland จบแล้วคงมีความคิดเห็นเดียวกันว่ากูไม่ชอบ Promised Neverland เว้ย แล้วผมเชื่อว่าต่อให้ใครรู้ spoil ก็คงไม่แคร์เพราะว่าสุดท้ายคนที่อ่านมังงะมาแล้วก็คงรู้อยู่แล้วแหละว่ากูกลับไปอ่านมังงะดีกว่า กูไม่ดูอะไรไม่แล้วนั่นแหละ ซึ่งเอาอย่างอย่างแรกเลยฉาก shelter ฉาก shelter เนี่ยคือส่วนหนึ่งผมค่อนข้างเห็นสัญญาณมาได้แต่ตรงนี้แหละ มันจะอยู่ในช่วงประมาณตอนที่สามหรือสี่นี่แหละ ที่เป็นฉากที่เอมม่ากับพวกเรเนี่ย แล้วก็พวกเด็กๆจากฟาร์มเกตฟิลเนี่ย ไปตามหาไม่ได้ว่าที่ area สามศูนย์สองป่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ เป็น area ที่แบบว่ามันจะเป็นพื้นที่โล่งๆ แล้วก็จะมีแบบหลุมหลบภัยเป็น shelter ให้ ซึ่งภายในนั้นเนี่ยเขาอะตัดองค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งไป ซึ่งก็คือตัวละครตัวละครหนึ่งที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ต่อการพัฒนาตัวละครของเอมม่าและเร ซึ่งคนคนนั้นก็คือยูโกะ ยูโกะเนี่ยเขาเป็นชายเมื่อ สิบสาม ปีก่อนที่มาหลบภัยอยู่ shelter นี้ ซึ่งเขาเป็นคนคนหนึ่งเนี่ยที่เคยอยู่ฟาร์มแล้วก็หนีรอดออกมานะฮะจากฟาร์ม แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่ shelter นี้ แล้วก็มาเจอกับพวกเอมม่าในตอนแรกยูโกะก็แบบว่าอาจจะระแวงสงสัยว่าไอเด็กพวกนี้มันจะมาขโมยของหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสายลับสายสืบอะไรหรือเปล่า ซึ่งตอนแรกยูโกะก็ยังไม่ค่อยวางใจแต่หลังๆก็เริ่มมีการพัฒนาความสัมพันธ์เริ่มแบบมีการเปลี่ยนแปลงที่แบบว่าเออมีผู้ใหญ่ที่คุมเด็กบ้างอะไรประมาณนั้น แล้วทีนี้มันก็เลยเกิด การก่อจลาจลขึ้นในส่วนหนึ่งคือมันจะมีไอ้ฉากที่ไอ้พวกทหารบังเอิญเข้ามาใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยไอ้ตรงนั้นน่ะ มันเข้ามาโดยบังเอิญมากถ้าเป็นในอนิเมะนะโคตรบังเอิญเลยคือแบบไม่จู่ๆแบบ random โผล่มาเลยใช่ป่ะแต่ถ้าเป็นในมังงะมันจะมีการปูมาก่อนว่าราทีเนี่ยมันสั่งคนเนี่ยไป ให้ฆ่าพวกอีเด็กที่มันอยู่ใน shelter แล้วทีเนี้ยไอ้พวกทหารรับจ้างที่มันมาเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าพวกทหารที่แบบว่ามันดูแบบเออเหมือนรู้เหมือนรู้อะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าแม่งเป็นตัวร้ายที่แบบว่าแม่งโคตร edgy มากๆแต่เอาจริงๆอ่ะตรงนั้นอ่ะแม่งโคตรมามากๆการต่อสู้ของเราเด็กๆการแบบพยายามจะดิ้นรนเอาตัวรอดจาก shelter หนีออกไปทางหลุมหลบภัยอะไรเงี้ย มันมีความตื่นเต้นไม่เหมือนกันเลยไหมที่แบบว่าแม่งไอ้เหี้ยจู่ๆแม่ง ไอ้แม่งมีปืนอ่ะแต่แม่งไม่ยิงไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็โดนเด็กผลักตกหน้าผาคือแบบไอ้สัตว์กูตลกมากเลยตอนนั้นอะ เออแล้วทีนี้พอออกมาจากป่าได้ที่กูว่า the fuck มากกว่านั้นคือแม่งจับเด็กได้หมดพอจับเด็กได้หมดปุ๊บ ไอ้ตัวที่แม่งไม่ควรหลุดออกมาจากป่าแม่งเสือกหลุดออกมาจากป่า ก็คือมันจะมีอียักษ์ตัวหนึ่งที่แบบว่ามันอยู่ในป่าแล้วมันเป็นยักษ์กินคนใช่ป่ะ แล้วทีเนี้ยไอ้ยักษ์กินคนนั่นน่ะปกติอ่ะมันจะออกมาจากป่าไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันเป็นสัตว์ป่าที่อยู่ในสัญชาตญาณถ้ามันออกมาจากป่าเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันเหมือนจะโดนแสงแดดหรือที่อะไรสักอย่างเนี่ยมันเป็นแบบพวก อสุรกายกลายพันธุ์อะไรประมาณนั้นอะแล้วทีเนี้ยกลายเป็นว่าพอมันออกมาจากป่าปุ๊บอะไอ้เหี้ยกูงงมากเลยอะไอ้เหี้ยแล้วมันจู่ๆก็มาแดกพวกทหารจนหมดเลยเว้นเด็กเว้นเด็กนะทั้งที่เป็นสัตว์ที่กินเฉพาะมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์คนไหนอะมันกินหมดเลยนะแต่ว่ามันไม่กินเด็กกูก็เลยงงว่าพอเหี้ยอะไรในอนิเมะนะ อ่ะต่อไป หลังจากที่จบ shelter ตรงเนี้ยคือสิ่งสำคัญที่คนด่ากันโกดี้พร เขามองว่าโกดี้พรมันเลอะเทอะเพราะว่าเนื่องจากโกดี้พรมันจะเป็นแบบแนวโชเนน supernatural เหี้ยหาเหวอะไรแฟนตาซีแบบโคตรมันมาก แต่ตัวโปรดิวเซอร์แม่งมองว่าไอ้เหี้ยแม่งเลอะเทอะว่ะลกเรื่องไอ้สัตว์ใส่มาทำเหี้ยอะไรตัวละครก็เยอะไอ้เหี้ยแบ่งบทไม่เป็นเว้ยไอ้เหี้ย นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นว่าสุดท้ายอ่ะมันก็เลยตัดโกดี้พรออกไปเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะเอาเรื่องโกดี้พรเนี่ยมาเขียนยังไงทั้งที่จริงๆอ่ะ ไอ้โกดี้พรอ่ะมันก็มีส่วนที่เอามาเชื่อมโยงกับตัวของมิเนว่าในช่วงหลังด้วยนะแต่ไอ้ตัวผู้กำกับแม่งกากเองอ่ะเออมันก็เลยตัดออก ก็เลยกลายเป็นว่าโยงโกดี้พรที่เป็นเนื้อเรื่องจุดสำคัญจุดหนึ่งของพอยต์แรกทิ้งก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะข้ามไป พอข้ามโกดี้พรไปปุ๊บเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามันก็จะไปมีปัญหาอีกในช่วงครึ่งหลังของเรื่องคือหมู่บ้านยักษ์ ไอ้ตรงหมู่บ้านยักษ์เนี่ยมันไม่สามารถเชื่อมต่อได้เว้ยว่ามันมายังไง คือพวกเด็กๆมันไม่ได้เดินมาแล้วมันมาเจอนะเว้ยมันไม่ใช่แบบว่าสถานที่ที่แบบว่าเด็กแม่งไปเดินเล่นๆแล้วแม่งก็จะไปเจอได้หมู่บ้านยักษ์มันเป็นสถานที่ลับ ซึ่งมันจะเป็นจุดเชื่อมจากโกดี้พรเพราะว่าโกดี้พรเนี่ยมันเป็นสถานที่ลับที่หนึ่งเป็นเหมือนสวนที่แบบว่าเอาไว้ล่าเด็ก แล้วทีนี้พวกเอมม่าก็ไปเจอกับพวกตัวกลุ่มตัวละครพวกโอลิเวอร์หรือว่าไปเจอกับพวกซาซีหรือว่าตัวละครอื่นๆอีกมากมายที่พวกเขาจะได้เจอแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวของการดิ้นรนเอาตัวรอดของเราเด็กๆสองกลุ่มที่แบบว่ามีความคิดที่ต่างกันออกไปเราจะได้เห็นความสนุกมากมายต่างๆนานาในภาคของโคดี้พอรวมถึงตัวละครที่เรื่องแม่งมองว่าไม่สำคัญอย่างเลวิส ซึ่งเลวิสก็มีบทบาทในสำคัญตอนหลังแต่ ก็แน่นอนเขาก็ตัดออกนั่นแหละ แล้วมันก็เลยไม่สามารถเล่าได้ว่าทำไมไอ้ตรงเนี้ยไอ้พวกเด็กๆพวกเนี้ยมันถึงไปที่หมู่บ้านของยักษ์ได้เลยโดยทั้งที่มันควรจะผ่านจุดที่เรียกว่าโกดี้พรซึ่งเป็นจุดผ่านของการไปหมู่บ้านยักษ์ได้ก่อนนั่นแหละก็ทำให้ไอ้ตรงจุดเนี้ยมันก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งซึ่งเรื่องแม่งก็ตัดออก นะฮะ แล้วพอมาถึงหมู่บ้านยักษ์ พอมาถึงหมู่บ้านยักษ์ปุ๊บกลายเป็นว่าพวกเอมม่าพวกเรเนี่ยจู่ๆก็ เออมีความรู้ในการแบบว่าสามารถ เข้ากับยักษ์ได้เฉยทั้งที่ตอนแรกอ่ะมันควรจะได้ข้อมูลจากพวกโอลิเวอร์หรือพวกซาซีมาก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอ่ะจะสามารถรวมกลุ่มกับพวกยักษ์ได้ยังไงหรือว่าสามารถหลบหลีกจากพวกยักษ์ได้ยังไงมีการหลบซ่อนจากพวกยักษ์ยังไงทำให้แบบว่าพวกยักษ์เนี่ยไม่สามารถตามกลิ่นของเราได้อะไรประมาณนั้น แต่กลายเป็นว่าพอมันไม่สามารถอธิบายตรงนี้ได้ก็เลยกลายเป็นว่าช่วงครึ่งหลังของเรื่องก็จะเริ่มมึนงงสับสนแล้ว พอมันเริ่มมึนงงสับสนปุ๊บ มันก็ตัดอีกอย่างหนึ่งออกไปคือ วิลเลียมมิเนว่า จะบอกว่าวิลเลียมมิเนว่าไม่สำคัญไม่ได้เว้ยทั้งที่จริงๆอ่ะวิลเลียมมิเนว่าคือ point หลักๆในช่วงแรกของการดำเนินเรื่องของ Promised Neverland เลย ผมไม่เห็นด้วยกับการที่คนบอกว่า Promised Neverland อ่ะขาดมิเนว่าไปก็ไม่เป็นไรไม่ได้เฮีย ไม่งั้นเด็กๆมันจะมีเป้าหมายอะไรในการไปยังโลกอีกฝั่งล่ะจริงป่ะเพราะว่ามิเนว่าก็คือคนที่แบบว่าเหมือนเป็น Google แบบให้กับพวกเอเอมม่า ซึ่ง ไอ้มิเลียมมิเนว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเขาจะไปเล่าในตอนจบซึ่งแม่งก็เล่าออกมาไม่ดีนะ เพราะว่ามิเลียมมิเนว่าสามารถเอามาเล่าได้แต่ตอนนี้แล้วแต่เรื่องแม่งเสือกไม่เล่า ก็เลยกลายเป็นว่าแม่งคนก็งงไปอีกอ้าว แล้วมิเลียมมิเนว่าไปไหนวะแล้วโนแมนจู่ๆโผล่มายังไง ไอ้คนที่ บอกว่าประทับใจนอร์แมนอะกูถามจริงเหอะประทับใจแค่ว่านอร์แมนเดินมาเจอกับไอ้ม่าแค่นั้นเหรอ นะ ทั้งที่จริงๆอ่ะการที่จะไปเจอกับนอร์แมนได้อ่ะมันจะมีเรื่องราวของความกดดันตื่นเต้นเรื่องราวของการนึกถึงสภาพที่ผ่านมาของเอมม่ากับเรย์ต่างๆนานาที่มันมีความลุ่มลึกมากกว่านี้ แต่กลายว่ามันเอามาเดินมาเจอแบบเหมือนแบบไปเดินตลาดนั้นน่ะแล้วก็ไปเจอกันอ่ะมันดูตลกแดกปะล่ะนั่นแหละ ซึ่งโอ้โหครูแบบตอนที่ห้านี่คือแบบกูอยาก drop มากอะจริงๆแต่กูก็ยังทนอยู่อ่ะ ก็พอผ่านไป ก็ไปเจอกับนอร์แมน พอไปเจอกับนอร์แมนปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ก็จะเริ่มมีปัญหาอีกในช่วงประมาณตอนที่เจ็ดหรือแปดไม่รู้จำไม่ได้แล้วนั่น ก็เลยกลายเป็นว่าพอไปเจอกับนอร์แมน นอร์แมนก็บอกประมาณว่าเนี่ยตัวเองเนี่ยอยากจะกวาดล้างพวกไอ้ปีศาจที่แบบว่ามันเคยจับนอร์แมนไป ซึ่งนอร์แมนเนี่ยตอนแรกเขาไปถูกขังในแลบที่เรียกว่าแลมด้า แล้วทีนี้เขาไปช่วยเด็กๆออกมา ซึ่งเรื่องแม่งก็เล่าเพียงแค่ประมาณสองนาทีว่านอร์แมนเนี่ยช่วยเด็กออกมาได้ยังไง ทั้งที่มันควรจะสร้างทั้งตอนเนี่ยให้เป็นความกดดันของนอร์แมนกับพวกเด็กๆที่จะพยายามหลบหนีจากแลมด้า ทั้งที่มันสามารถขยายอารมณ์และดึง dynamic ของเรื่องได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่เรื่องเสือกไม่ทำนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ว่าโอเคมึงเล่ามาแค่นี้ แล้วไงแล้วกูต้องตื่นเต้นไหมกูต้องรู้สึกกับอะไรกับนอร์แมนไหมไม่ มันก็เลยกลายเป็นว่าแม่งไปไม่สุด พอมันไปไม่สุดปุ๊บ มันก็ไม่มีความสมเหตุสมผลอีกอย่างหนึ่งคือ ทำไมนอร์แมนถึงไม่บอกตัวเองว่าตัวเองเป็นมิเนว่า ทั้งที่จริงๆอะเรื่องของมังงะมันปูออกมาแล้วว่ามิเนว่าเนี่ยคือบุคคลที่สำคัญนะ ซึ่งถ้าเกิดว่านอร์แมนบอกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นมิเนว่าก็จบเลย คือมันจะสามารถสร้าง dynamic ความกดดัน ความลุ้นระทึก character development อะไรต่างๆนานา มันสามารถใส่ทุกอย่างที่แบบว่าทำให้คนดูรู้สึกผูกพันกับตัวนอร์แมนได้มากขึ้น เพราะหลายคนก็ชอบนอร์แมนตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอภาคนี้ยิ่งรู้สึกซึ้งและรู้สึกเศร้ากับตัวนอร์แมนเข้าไปอีก ที่แบบว่าตัวเองต้องแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ในการที่แบบว่าเป็นผู้นำของการกวาดล้างพวกยักษ์ นั่นแหละ กลายเป็นว่าแม่งกลายเป็นพัฒนาการที่ตลกแดกไปเลยอะ <laughs> แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่กูงงต่อจากนี้คือ เรื่องแบบแบบว่า ตัด point ที่สองไปคือกำแพงทั้งเจ็ด พันธสัญญาของกำแพงทั้งเจ็ดมีความหมายยังไง พันธสัญญาของกำแพงทั้งเจ็ด ซึ่งในอนิเมะตัดแล้วก็ให้ไปหาตัวของเลือดต้องสาปเพราะว่ามองว่า ไอ้พล็อตเรื่องของการย้อนเวลาตามหาอดีต การพูดถึงเรื่องราวของการเขียนพันธสัญญาใหม่มันดูเพ้อเจ้อมันดูไม่โอเค Promised Neverland มันแฟนตาซีเกินไปเดี๋ยวมันตกทะเลเดี๋ยวมันออกโลก ฮะถามจริงนะ คือลืมไปแล้วใช่ไหมว่า Promised Neverland เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนตาซีของการแบบแนวเอาชีวิตรอดของเราเด็กๆในโลกที่แบบว่าต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอดอะฮะ นั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นว่าพอ ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่ายังไงต่อก็เลยพยายามพากลับไปหามูซิก้า แล้วถามจริงมูซิก้าช่วยอะไรไหม มูซิก้าก็แค่บอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นก็ ไปหาพวกหมู่บ้านยักษ์แล้วกันนะเออฉันช่วยอะไรไม่ได้หรอก ก็เลยกลายเป็นว่าไปสร้างภาระให้กับพวกมูซิก้ากับซองจูซะงั้น แล้วทีนี้ก็กลายเป็นว่าไม่พูดถึงไอเดียกำแพงทั้งเจ็ดทั้งที่จริงๆอ่ะไอตรงเนี้ยควรจะกลับไปเล่ากำแพงไอเดียทั้งเจ็ดได้แล้ว เพราะว่าไอเดียของกำแพงทั้งเจ็ดอ่ะมันคือการที่แบบว่าเอมม่าเนี่ยพยายามจะไปเขียนพันธสัญญาใหม่ ซึ่งอ่ะเล่าก่อนว่าก่อนหน้าเนี่ยเอมม่ากับนอร์แมนเนี่ยเขาเนี่ยมีการถกเถียงกันว่าคนนึงเนี่ยจะไปฆ่ายักษ์เพื่อเปลี่ยนแปลงโลกของยักษ์ให้แบบว่าเหล่าปศุสัตว์เด็กอะได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันช่างแม่งยักษ์ไปเลย แต่เอมม่าก็เป็นแบบตัวละครแสนดีแสนดีจะจัดเลยนะ ซึ่งตอนนั้นผมยอมรับผมหงุดหงิดกับเอมม่าอยู่เพราะว่า เอมม่าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าอยากจะให้ทั้งยักษ์แล้วก็มนุษย์เนี่ย ไม่ต้องเข่นฆ่ากันเว้ยสามารถอาศัยอยู่ร่วมกันได้ สามารถทำพันธสัญญาให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยสงบศึกกัน เหมือนแม่งเป็นแบบสงครามระหว่างจิตวิทยาของทั้งสองฝ่าย ซึ่งพอในพอยต์ตอนแรกๆอ่ะผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบเอมม่าเพราะว่าเอมม่าดูแบบ มันดูเป็นตัวละครในฝันที่ขายฝันไปหน่อย แต่จริงๆพอเราไปดูในช่วงข้างหลังอ่ะเรื่องมันจะ make sense ไปในตัวเว้ยว่าทำไมเอมม่าถึงทำอย่างนี้ แล้วมันมีเหตุผลอะไรที่แบบว่าเอมม่าเนี่ยพยายามที่อยากจะเป็นตัวละครแนวแบบว่าอยากจะสร้างทุกอย่างให้มันดูแบบว่ามีความสงบสุข ไม่ต้องมีการเข่นฆ่าอะไรประมาณนี้เป็นตัวละครแบบแนวแสนดีฮีโร่แสนดีอะไรประมาณนั้น ซึ่งมันจะมีเหตุผลที่เล่าอยู่ในช่วงหลัง แต่กลายเป็นว่าเรื่องมันก็ตัดทิ้งไป แล้วก็ไปกลายเป็นเล่าเอมม่าแบบ ทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มีเรื่องราวของความสัมพันธ์กับยักษ์นู่นนี่นั่น ซึ่งไอเดียของความสัมพันธ์กับยักษ์อะมันก็เล่าเพียงแค่แป๊บเดียวแล้วเราก็ไม่ได้ผูกพันอะไรกับมันเท่าไหร่ ซึ่งตรงจุดนั้นอะผมมองว่าผู้กำกับอะพยายามอยากจะเปลี่ยนแล้วนะ พยายามอยากจะเปลี่ยนให้เรื่องเนี่ยมันดูเป็นแนวของการพูดถึงความสัมพันธ์ของฝั่งยักษ์บ้าง ให้เราได้เห็นมุมมองของฝั่งยักษ์ว่าฝั่งยักษ์เนี่ยมีความรู้สึกยังไงกับฝั่งของมนุษย์ของปศุสัตว์เด็กบ้างอะไรประมาณนี้ แต่กลายเป็นว่าพอมันไม่เล่าเรื่องราวของไอเดียของกำแพงทั้งเจ็ด แล้วจะมีคำว่า promise ไว้ทำส้นตีนอะไร นั่นแหละคือคำถาม ถ้าจะไปพูดถึงความสัมพันธ์ของยักษ์ เปลี่ยนเรื่องไปเลยไหม เปลี่ยนจาก The Promised Neverland ที่พูดถึงเรื่องราวของกำแพงและคำสัญญาของการข้ามไปยังโลกอีกฝั่ง ให้กลายเป็นเรื่องราวของ The Neverland ที่เป็นสถานที่ที่ไม่เคยลืมเลือนของเหล่าเด็กและยักษ์ที่มีความผูกสัมพันธ์กัน ไม่ต้องไปพยายามพูดถึงไอเดียของเรื่องราวของ The Promised Neverland ที่เป็นเรื่องราวของการพยายามจะเขียนพันธสัญญาของการสงบศึกระหว่างยักษ์กับมนุษย์ ไม่ให้เกิดสงครามอันยาวนานเหมือนที่ สิบสาม ปีก่อนที่เคยทำที่มีการร่างพันธสัญญาตั้งแต่โลกของมนุษย์และยักษ์ที่ผ่านมา แล้วกลายเป็นว่าต้องมาเขียนพันธสัญญาใหม่แล้วก็กลายเป็นว่าเอมม่าเนี่ยจะต้องมีดราม่าที่แบบว่ามันทำให้ลึกซึ้งในตอนจบ ทั้งที่จริงๆเนี่ยอันนี้มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าไอ้คำสัญญาที่เอมม่าได้พูดกับ กำแพงอ่ะมันก็มีความสำคัญต่อเรื่องในตอนจบนะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็รอคอยเหมือนกันเพราะว่าตรงจุดนั้นมันก็เป็นจุดในการดึงดราม่าของตัวเอมม่าได้ดีด้วย และมันเป็นพัฒนาการของการดึงบันไดอารมณ์ที่มันมีความไปสุดด้วยซ้ำไป แต่เรื่องมันก็ดันตัดออกนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไปเล่าในช่วง เก้าสิบ สิบเอ็ด แบบรีบเลย รีบแบบรีบไปตายเลย แล้วพอมันรีบปุ๊บ มันก็ลืมไอเดียไปอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็น point ตัวสุดท้าย ซึ่งตรงนี้จะเป็นช็อตไคลแม็กซ์ของเรื่อง มันคือเรื่องราวของการสู้กันกับราชบัลลังก์ของ พวกยักษ์ในราชวงศ์ที่แบบว่าจะมีความขัดแย้งกันของพวกราชวงศ์ที่แบบว่าพยายามจะให้ตัวเองเนี่ยได้ขึ้นไปอยู่เหนือเพื่อที่จะควบคุมฟาร์มอะไรนู่นนี่นั่นสามารถที่จะเป็นคนที่สามารถอยู่รอดและเป็นอมตะนิรันดร์อะไรก็ว่าไป ซึ่งยอมรับว่ามันอาจจะดูเลอะเทอะแต่ว่ามันสนุกในเรื่องราวของการพยายามจะนำเสนอ การต่อสู้ระหว่างปศุสัตว์เด็กกับ ราชินีที่แบบว่าเป็นผู้ที่แบบว่าอยากจะควบคุมเหล่าเด็กๆไม่ได้มองว่าเหล่าเด็กๆเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นเพียงแค่อาหารที่ฉันอยากจะจับกินเพียงเท่านั้น ซึ่งมันมีความสนุก แล้วมันก็สามารถนำไปเสนอในตอนจบได้ด้วยว่า ในตอนเนี้ยเรื่องเนี่ยมันสามารถอธิบายได้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร แล้วไอฉากในตอนจบ sequence เล็กๆที่เรื่องมันใส่ไป powerpoint แบบกากๆโง่ๆเนี่ย ไอตรงนั้นอ่ะมันมีจุดสำคัญยังไง คือเรื่องราวของการแบบให้เอมม่าเนี่ยเป็นตัวแทนของฝั่งมนุษย์ข้ามไปยังโลกอีกฝั่ง โดยรักษาคำสัญญาโดยแลกกับการเสียสละของเอมม่ามีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน รวมไปถึงมูซิก้าที่แบบว่าเป็นเรื่องต้องสาปที่ผู้คนเนี่ยต่างให้ความเคารพบูชา ได้ขึ้นมาครองบัลลังก์แทน เพื่อที่จะรักษาความสมดุลระหว่างโลกมนุษย์กับโลกปีศาจเนี่ยมันมีความลึกซึ้งมากน้อยยังไง เรื่องมันสามารถตอบได้ในตัวของมังงะ แต่อนิเมะถามจริงว่ามันมีไอเดียตรงนั้นที่มันเอามาเล่าบ้างไหม ไม่มี แล้วกลายเป็นว่าตอนจบมันเป็นยังไง ก็แค่ happy ending ทุกคนข้ามไปยังโลกอีกฝั่ง ยักษ์ไม่ทำอะไรมนุษย์ จู่ๆมนุษย์กับยักษ์ก็คือดีกันเฉย ไม่มีเรื่องราวของพันธสัญญาอะไร ราชบัลลังก์ก็ยังคงเหมือนเดิม มี queen มาเล่าทำไมก็ไม่รู้ทั้งที่ตอนแรกก็ไม่พูดเหี้ยอะไรเลย และสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดกับ Promised Neverland ในตอนจบของภาคที่สองนะฮะ ก็คือการที่มันเอาเรื่องราวของพันธสัญญาของมูซิก้าและเอมม่ามาพูดลอยๆ โดยที่มันไม่มีหลักฐานมาบอกว่าจริงๆแล้วเอมม่ากับมูซิก้าเนี่ยเขามีพันธสัญญาที่ผูกมัดกันมาตั้งแต่ตอนแรกยังไง ในมังงะมันจะมีการบอกว่าเอมม่าเป็นตัวแทนที่ยอมเสียสละเพื่อมนุษย์ได้ไปอีกฝั่งทำให้ปศุสัตว์เด็กทุกคนเนี่ยได้ข้ามไปยังโลกของมนุษย์ และตัวของเอมม่าเนี่ยก็ต้องสูญเสียความทรงจำหรือสูญเสียอะไรบางอย่างแลกกับการที่แบบว่าเพื่อนๆของเขาเนี่ยจะได้ไปยังอยู่โลกอีกฝั่งหนึ่งแล้วทุกคนก็เริ่มออกตามหาเอมม่ามันจะมีเรื่องราวของความดราม่าที่มันลึกซึ้งและมันกินใจ ถึงแม้ว่าตอนจบมันจะดูธรรมดาแต่อย่างน้อยความธรรมดาตรงนั้นน่ะมันเป็นความอิ่มเอิมที่ Promised Neverland ในหลากหลายตอนมันได้เติมเต็มให้เราได้พอใจแล้ว แล้วตอนจบมันเป็นตอนที่สามารถนำเอาไอเดียตรงนั้นน่ะมาสรุปรวมกับสี่พล็อตแรกที่มันเป็น point สำคัญของเรื่องได้หมดเลย แต่ Promised Neverland ภาคที่สองของอนิเมะถามจริง ไอเรื่องราวของพันธสัญญาที่ว่าคืออะไร ในเมื่อเรื่องไม่เคยพยายามจะพูดถึงนอกจากการพูดถึงเรื่องราวของการแบบความสัมพันธ์ของยักษ์กับเด็กเอาตัวรอด แค่นั้นจบที่เหลือมีอะไรไหมไม่มี แล้วยังจะกล้าพูดได้ไงว่าเรื่องราวของตัวเองเป็นเรื่องราวของคำสัญญาที่แบบว่าเป็นโลกของมนุษย์และยักษ์ หน้าด้านจริงๆนะ นั่นแหละคือตัวของ Promised Neverland ในภาคที่สองที่ผมอยากจะบ่น ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ หรือว่าคิดว่าผมพูดแรงไปก็ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าจริงๆผมรู้สึกอัดอั้นและอยากจะระบายกับตัวของ Promised Neverland แล้วนะครับเพราะว่าไม่ไหวจริง ผมพยายามจะช่วยเรื่องนี้อย่างถึงที่สุดนะ ว่าไอ้ Promised Neverland ภาคสองเนี่ยมันยังมีบางอย่างที่มันดีอยู่ แต่จริงๆผมพอเอาไปพูดกับมังงะแล้วอ่ะมันรู้สึก มันคนละโยชน์อ่ะ เหมือนเอาสิ่งที่มันดีอยู่แล้วมาทำให้มันแย่ลงอ่ะมันเลยเป็นสิ่งที่ผมรับไม่ได้อย่างมากกับการสร้างอนิเมะเรื่องนึงให้แบบว่าออกมาย่ำแย่ได้ขนาดนี้ ซึ่งมันก็เป็นเคสเดียวกับโซมะแต่โซมะมันอาจจะแย่ในเรื่องราวของการที่แบบว่ามันน่าเบื่อเฉยๆแต่ Promised Neverland มันคือแย่จนถึงขั้นระดับเรียกได้ว่าขยะเลยก็ว่าได้ประมาณนั้นฮะ สำหรับวันนี้ผม Amasura ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนอกจากภาพโง่ๆฟังผมบ่นไปเรื่อยๆนะฮะแค่นั้นแหละจบ บาย